รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ONIE ME DEE วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่ท่ามกลางต้นพลูมากมายเลยค่ะ ที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี สงสัยไหมคะ ว่าเขาปลูกเยอะขนาดนี้เขาไปทำอะไรกัน ถ้าสงสัยแล้วก็ตามพาไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตั๊ก
สวัสดีค่ะ
ผู้ชมค่ะนี่คือคุณจุริยพรวงแก้วหรือว่าพี่ตั๊กนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แปรรูปจากใบพลู ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาถามพี่ตั๊กกันว่าทำไมถึงเลือกนำเอาใบพลูมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ดีค่ะ
ที่เราเห็นตรงหน้านี้ก่อนอื่นถามก่อนว่าก่อนหน้านี้พี่ตั๊กทำอะไรมาคะ
เป็นคุณครูค่ะคุณครูฝ่ายวิชาการค่ะก็ลาออกมาได้4
อ๋อ อ๋อ
ปี5 ปีที่นี้
แล้วก็มาทำผลิตภัณฑ์ตรงนี้เลยอะเหรอคะ
ใช่ ค่ะมาปลูกพลูค่ะเพื่อเป็นอาชีพเสริมแรกเริ่มเดิมทีคุณพ่อคุณแม่ก็ประกอบอาชีพสวนยางพาราค่ะกรีดยาง
อืม ค่ะพอจะเห็นบริเวณตรงนี้
ซึ่งเป็นใช่อาชีพส่วนใหญ่ของคนที่นี่นะคะแก่งหางแมวก็คืออาชีพกรีดยางนะคะปลูกยางพาราเป็นหลักเลยเนาะแล้วก็ช่วงที่ราคาตกต่ำอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้แบบครอบครัวก็มีผลกระทบก็ต้องหารายได้เสริมเข้ามาแบบ
ยางเยอะมาก ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างอื่น
ทำไมไม่ปลูกเป็นพวกแบบผลไม้อะไรอย่างเงี้ยคะเพราะว่าจันทบุรีขึ้นชื่อเรื่องผลไม้ต่าง
อ๋อ ขึ้นชื่อค่ะแต่ว่าพื้นที่เราตรงเนี้ยหนึ่งคือน้ำน้อย
ๆอ๋อ
ของแก่งหางแมวใช่ค่ะปลูกผลไม้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องมี เงินทุนในการแบบหาน้ำมาอย่างเงี้ยซึ่งก็ค่อนข้างยากอะค่ะแล้วก็เราก็เลยหาพืชอะไรที่แบบกินน้ำน้อยแล้วก็สามารถแบบอยู่ทนอยู่นานปลูกครั้งเดียวแล้วแบบให้ผลผลิตตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ก็คือใบพลูนี่เองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วเราก็มี connection ใช่ค่ะซึ่งแบบ
อ๋อเหรอคะ
มีเพื่อน ทำพลูทำหมากอะไรเงี้ยส่งออกไปไต้หวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ไต้หวันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือไต้หวันเขาจะมีการแบบบริโภคตัวใบพลูแบบนี้
ใช่ค่ะเป็นใช่ค่ะเคี้ยวเหมือนหมากฝรั่งเลยค่ะเคี้ยวเล่นๆพกติดตัววัยรุ่น
เหรอ
<chuckles> ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อคือถ้าเกิดพูดถึงใบพลูบ้านเราสมัยก่อนน่าจะเป็นพืชที่แบบฮิตนะในการปลูกแต่หลังๆมาเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าก็ค่อนข้าง
ใช่ ปู่ย่าตายายก็ค่อนข้างที่จะใช่ไหมคะ
หายไปไม่ค่อยได้ยินชื่อมากนักแต่กลายเป็นว่าต่างประเทศให้ความนิยม
ใช่ค่ะ
คราวนี้ตอนนั้นก็เลยคิดว่าเอ้ยมันน่าจะมีตลาดตรงนี้ที่เราสามารถ
ใช่ ค่ะ
ทำส่งออกได้ใช่ไหมคะปลูกเยอะแค่ไหนคะตอนแรกเริ่มต้นมายังไงอะ
ค่ะใช่ค่ะ แรกเริ่มเดิมทีปลูกทดลองปลูกก่อนเอาพันธุ์มาจากภาคใต้หนึ่งไร่ก่อนเรากลัวแบบว่าล้มลุกเขาเรียกอะไรปลูกแล้วไม่ประสบผลสำเร็จเพราะว่าพื้นที่มันก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อา ค่ะ คือปลูกพลูเลยหนึ่งไร่เหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ก็ไม่น้อยนะคะ <laughs>
นั่น ค่ะทดลองปลูกก่อนพอได้ผลผลิตดีแล้วก็เราก็เลยขยายออกไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้ก็ถ้ารืวมของลูกกลุ่มอยู่ก็ประมาณ20
ค่ะ อ ม
20ไร่ได้
โอ้โฮแสดงว่าคือตอนนี้เริ่มมีเครือข่ายแล้วสำหรับคนที่ปลูกพลูเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ ใช่
ตลาดนอกจากไต้หวันแล้วมีที่อื่นอีกด้วยไหมคะ
ก็มีในไทยบ้างแล้วก็ในจังหวัดเราก็เอาไปม้วนไหว้วันพระอะไรแบบเนี้ยค่ะใช่ในปากคลองตลาดอะไรแบบเนี้ยค่ะก็
อา อือฮึค่ะ อันนี้คือเป็นในส่วนของการขายเป็นใบๆแบบนี้
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็จะส่งเป็นใบสดๆแบบนี้ไปเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ๆขึ้นไต้หวันก็เป็นใบสดค่ะเพื่อไปทานสดๆเลย
อ๋อ แล้วมีเป็นแบบในรูปแบบอื่นด้วยไหมคะ
ถ้าสมมุติว่าตกเกรดสมมุติว่าใบไม่สวยหรือว่าใบมีตำหนินิดหน่อย
ค่ะ อืมอย่างงี้มีรอยขาด
อาใช่อันนี้ก็จะไปนาบ
ไปนาบ
นาบเป็นพลูแห้ง
อ๋อ
ค่ะเอาเป็นพลูแห้งก็ส่งในต่างประเทศด้วยแล้วก็ ในไทยก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนาบ
อืม
ส่วนใหญ่จะส่งอินเดียนาบ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่เราส่งเป็นใบแบบเนี้ยค่ะขายเฉพาะเป็นใบคือรายได้ก็ถือว่าโอเคไหมคะ
ก็ถือว่าโอเคค่ะใช้ได้เลยตกกิโลกรัมหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า50บาทยิ่งตอนนี้ก็อย่างพลูเหลืองช่วงที่ผ่านมาก็80
อือฮึ โอ้
120อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ราคาของตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วทำไมถึงมาเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆแบบนี้ได้อะคะ
อ๋อก็คือใบพลูของเราก็ไม่ได้จะขายได้ทุกใบอะค่ะเราก็คัดแต่ใบดีๆไปอะไรอย่างเงี้ยส่วนใบที่ตกเกรดมาเราก็รู้สึกว่ามันเสียดายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันได้ราคาที่ต่ำกว่านี้มากอะไรอย่างเงี้ยเราเสียดายแล้วเหมือนแบบต้องทิ้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยทิ้งก็เยอะค่ะเราก็เลยนำมาสกัดเป็นน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าดูผลวิจัยของในประเทศแล้วก็ต่างประเทศว่าในใบพลูเนี่ยเขาก็จะมีสารต่อต้านแบคทีเรียอะไรแบบเนี้ยค่ะใช่เหมือนตอนสมัยที่เด็กๆที่พ่อแม่เราชอบแบบเวลาเป็นผื่นอะไรเงี้ยก็ชอบเอามาทาเราเวลาที่
อ๋อ อือฮึ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ เวลาเหมือนเป็นลมพิษเอาไปผสมกับแบบ
ใช่ค่ะใช่ เหล้าขาวอะไรแบบเนี้ยภูมิปัญญาชาวบ้านอะไรเงี้ยก็เลย
เออ อ๋อคือสรรพคุณของเขาช่วยในการแบบว่า anti bacteria ได้อ้าวแล้วตอนนั้นพี่ตั๊กเองไปได้องค์ความรู้ในการแบบทำสกัดน้ำมันหอมระเหยจากใบพลูแล้วมาเป็นผลิตภัณฑ์ได้ยังไงอะ
ค่ะก็เลยต่อยอดมา ใช่ ค่ะ ก็เริ่มแรกก็คิดก่อนค่ะอยู่ในกลุ่มก็มีกลุ่มของ Young Smart Farmer ในแก่งหางแมวอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออมันจะไปทำอะไรได้เพราะคนอื่นๆเขามีผลิตภัณฑ์กันหมดเลยอะไรเงี้ยหรือเราจะขายใบพลูก็ไม่คงไม่มีใครซื้อเราอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลย
อืม อืมอืมค่ะ
คิดออกมาว่าเออมันสามารถเอาน้ำมันเนี่ยมาทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะค่อยๆต่อยอดออกมาตอนแรกก็เป็นสบู่ก่อนค่ะชิ้นแรกค่ะ
อา อ๋อคือเริ่มแรกเป็นสบู่ก้อนแบบนี
ใช่ๆๆก็มีหน่วย้งานวิจัยอะไรเงี้ยเข้ามาช่วย
อืมค่ะ
ค่ะ
พอเห็นสบู่มันมีหลายสีอะมันต่างกันยังไงอะคะ
ค่ะใช่ อันนี้ก็จะเป็น original ก็คือจากใบพลูสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ๆอันนี้ก็จะเป็นของขมิ้นแต่ขมิ้นเรา
อ๋อสีก็จะเป็นเขียวๆแบบนี้เลย อ๋อจะมีสูตร
ใช่ค่ะสูตรขมิ้นใบพลูอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกตัวก็จะมีน้ำมันใบพลูอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
อืม คือ base หลักในการทำสบู่ก้อนก็จะเป็นตัวของใบพลูเป็น base หลักใช่ไหมคะอย่างที่เราเห็นในสบู่ก้อนเนี่ยค่ะเป็นเศษๆอย่างเงี้ยคืออะไรเอ่ย
ค่ะน้ำมันพลูใช่ค่ะ อามันคือใบของใบพลูจริงๆอะค่ะเหมือนแบบ
อืม
เวลาที่สครับอะไรแบบเนี้ยก็จะใช้ใบพลูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเอามาผสมทำเป็นสบู่ก้อนมีแบบนี้ที่เป็นใบพลูล้วนๆกับอันนี้คือเป็นใบพลูผสมขมิ้น
สครับค่ะ ใช่ ค่ะเป็นใบขมิ้นค่ะอันนี้ก็ใบพลูล้วนที่ไม่เป็นสครับ นี่ตัวนี้ค่ะ
อ๋อมีใบพลูก็จะมีหลายแบบอีก
อาใช่ๆๆหลากหลายเนี่ยเห็นไหมคะ
ถ้าเกิดจะเป็นสครับก็จะแบบมีลายแบบนี้นิดนึงถ้าเป็นสี่เขียวล้วนก็คือจะเป็นใบพลูล้วนๆเลย
ใช ค่ะก็จะ
สีดำๆคืออะไรคะ
สีดำก็คือหลายคนสงสัยช่วงนี้กำลังฮิต่เลย
ใช
<laughs> ถ่าน charcoal ค่ะ <laughs> ใช
อ๋อคือเอาไปผสมแบบผสม่ถ่านได้อีกด้วย
charcoal ใบพลูใช่ค่ะก็เหมือน
อืม
charcoal เขาก็ช่วยแบบดูดสารพิษอยู่แล้วสรรพคุณของเขาอะไรแบบนี้ค่ะก็
ค่ะ มันก็เหมือนช่วยเพิ่มสรรพคุณในการที่เราเอาไปใช้ประโยชน์ได้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ ค่ะ
ตอนแรกเลยค่ะที่ทำเป็นตัวสบู่แบบนี้ขึ้นมาสกัดจากใบพลูเนี่ยผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ก็เราก็ได้ออกบูธอะค่ะออกบูธเราเป็นกลุ่มของ Young Smart Farmer ก็คือเกษตรกรรุ่นใหม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ อือหือ
ก็จะมีหน่วยงานเชิญไปออกตาม เซ็นทรัลบ้างตาม Impact หรือ
อา
ที่มีการอะไรนะคะที่เขาเรียกว่าสำหรับเกษตรกรอะไรเงี้ยก็
อืม
ได้ผลแบบแบบแปลกใหม่อะค่ะคือยังไม่มีใครแบบได้คิดค้นขึ้นมาตรงนี้ก็จะมีคนถามว่าอู้มันทำได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยก็ได้รับความสนใจที่ค่อนข้างดีค่ะตอบรับดี
ค่ะ อืมใช่ ค่ะแล้วกว่าที่เราจะได้มาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกขั้นตอนกว่าจะมาสู่แบบเนี้ยมันยากไหมคะพี่ตั๊ก
ยากค่ะแต่ว่ามันก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆตามขั้นตาม step อะไรอย่างเงี้ยตรงไหนที่
อือฮึ
ติดขัดตรงไหนก็มีหน่วยงานบางหน่วยคอยช่วยเหลือแล้วก็ค่อยๆแก้ค่อยๆปรับปรุงกันมาอะไรอย่างเงี้ย
อา ค่ะหลังจากที่เราได้สบู่ก้อนมาแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกตัวต่อๆไปคืออะไรอีกบ้างคะ
ตัวต่อไปก็จะเป็นแชมพูแล้วก็ครีมอาบน้ำ แล้วก็จะมีเซรั่มนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเซรั่มค่ะจากน้ำมันสกัดสำหรับคนที่เป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าในนี้ก็จะเป็นน้ำมันพลูเราก็ไม่กล้าผสมน้ำหอมเพราะว่ามันก็ต้องเอาไปใช้กับหน้ากับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋ออันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ ค่ะ กลิ่นของมันเป็นยังไงอะคะพี่ตั๊ก
กลิ่นวัยรุ่นก็จะบอกว่าเหมือนเดินตามยายเลย <laughs> แต่จริงๆแล้วกลิ่นเขาช่วยอโรมาค่ะ
<laughs> จริงเหรอ อา
ในผลวิจัยก็จะช่วยให้แบบหลอดลมที่เวลาที่สูดเข้าไปสูดดมเข้าไปก็จะเป็นอโรมาแล้วก็ช่วยให้แบบลมหายใจแบบว่าเขาเรียก
อืม
ไม่ คนเป็นหวัดอะค่ะก็จะดมพวกนี้ก็จะดี
อือฮึ อ
มีคนืเอาไปทำเป็นน้ำหอมแต่ต้องเอาไปผสมอย่างอื่นช่วยให้
ม อาคือเวลาเราสกัดออกมาเป็นน้ำมันมันก็จะได้เป็นอันนี้หรือเปล่า
กลิ่น ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่คือน้ำมันที่เราสกัดออกมาแล้ว
ใช่กลิ่นก็จะเป็นไงคะลองดม
อืม
<laughs> เหมือนเดินตามคุณยาย
กลิ่นจะแบบสมุนไพรสมุนไพรหน่อยๆเนาะ
อาใช่ค่ะ
อืมแต่พอเราเอาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการเหมือนแบบมีส่วนผสมต่างๆแล้วมันก็ทำให้กลิ่นมันแบบลดลงไปนิดนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคือทุกอย่างเวลาเราจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เบสมันก็คือจะต้องเป็นเป็นน้ำมันแบบนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้โหนี่ไปแปรรูปนะคะได้ผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายเมื่อกี้บอกว่ายังไม่ใช่ล่าสุด
ค่ะใช่ค่ะล่าสุดคือ
ล่าสุดเลยคือ
ยาสีฟันค่ะตอนนี้ packaging ยังไม่ออก <laughs> ก็ต้องรอ packaging แต่ว่าสูตรได้แล้ว
อ๋อ อันนี้คือเพิ่งพัฒนามาสดๆร้อนๆเลยใช่ไหมคะขออนุญาตดมนิดนึง
ลองดม พัฒนาใช่ค่ะลองดมกลิ่น
อืมอันนี้กลิ่นจะแบบเย็นๆหอมๆเนาะสดชื่นอืมอันนี้อีกนานไหมคะกว่าเราจะได้เห็นแบบเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาวางจำหน่าย
ใช่ ไม่น่าจะเกินสิ้นปีนี้ค่ะก็เดี๋ยวลองได้ใช่
ไม่น่าจะเกินสิ้นปีนี้สามารถติดตามได้แต่เห็นในนี้นะคะยังมีอีกอันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้คือต้นแบบเลยค่ะที่เราคิดแรกๆนะคะอันนี้เป็นต้นแบบที่แบบคิดกันเองในครัวเรือนว่าอ๋อ packaging มันต้องเป็นแบบนี้
อือหือ
แต่ทีนี้ว่าพอเราได้เรียนรู้ได้ศึกษาไปเรื่อยๆว่าตามตลาดนะคะว่าอ๋อมันก็ต้องแบบพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยให้แบบ
อืม อ๋อ
ให้พัฒนาให้ดูน่าใช้
อ๋ออย่างตัวนี้คือแชมพูเหมือนกันแต่ว่าพอเราเป็นตัวที่เราวางจำหน่ายจริงสีมัน่ไม่เหมือนกันอะ
ใช่ก็จะเหมือนตัวนี้แต่ว่า ใช อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ เบสที่ผสมเขาเรียกใบพลูที่มันแห้งแล้วนึกออกใช่ไหมคะใบพลูแห้งกับใบพลูสดสีและกลิ่นก็จะ
อ๋อ
soft กลิ่นอันนี้จะ soft กว่าสีก็จะได้ออกน้ำตาลนึกถึงใบพลูแห้งค่ะกลิ่น
ค่ะ อ่า อืม
ก็จะได้สีน้ำตาลแบบนี้
แล้วสรรพคุณมันต่างกันไหมคะแบบนี้
ไม่ต่างค่ะ
อ๋อใช้คือจะใช้เป็นแห้งก็ได้หรือจะเป็น่สดก็ได้แค่เรื่องของสีกับกลิ่นแตกต่างกันแค่นั้นเองและอย่างอันนี้อะคะ
เหมือนกัน ใช ใช่แต่ ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ เหมือนกันค่ะอันนี้จะเป็นครีมอาบน้ำ
อ๋อ
ใช่ อันนี้ไว้ใช้ในครัวเรือนถ้าเราใช้เลยเราก็ไม่ต้องผสมสารที่มันแบบกันเสียหรือกันอะไรแบบนี้ค่ะ
อื มอันนี้คือเป็นเหมือนรุ่นทดลอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ออกมาจะเป็นแบบนี้แต่พอรุ่นที่พัฒนาวางจำหน่ายก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันคืออันนี้เป็นแบบแห้ง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สีก็เลยจะเป็นออกน้ำตาลน้ำตาลถ้าเป็นแบบใบพลูสดๆนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะอย่างที่พี่ตั๊กบอกว่าเราสามารถทำใช้ในครัวเรือนก็ได้หรือว่าจะทำเป็นอุตสาหกรรมในการแบบว่าวางจำหน่ายแบบจริงจังก็ได้เหมือนกันขั้นตอนกรรมวิธีมันยากแตกต่างกันไหมคะ
ค่ะ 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 เรื่องของความปลอดภัยมาตรฐานมากกว่าค่ะที่แตกต่างเพราะว่า
อืม
ถ้าเราจำหน่ายอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องไปจ้างโรงงานซึ่งเรายังไม่มีโรงงานที่ผลิตเป็นของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะการขออย.การอะไรเงี้ยเราก็ต้องได้มาตรฐานให้เรียบร้อยก่อนถึงจะจำหน่ายได้แต่ถ้าใช้ในครัวเรือนเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมีครัวอย.หรือมาตรฐานอะไรก็ใช้ได้
อ่า ค่ะ อ๋อ อืมแบบนี้ถ้าเกิดว่าทำในครัวเรือนนะคะพี่ตั๊กเราจะสกัดน้ำมันของมันออกมายังไงมันขั้นตอนที่แบบยุ่งยากนี่คือขั้นตอนไหนอะ
เรา อ๋อใช่ไหมคะเราไม่ต้องสกัดก็ได้ค่ะเราจะใช้ใบพลูที่เป็นใบสดแบบนี้แล้วก็เอามาปั่นให้เป็นเขียวๆแบบนี้ก็สามารถใช้ได้
อ่า อ๋อพอปั่นออกมาก็จะได้แบบนี้
คุณสมบัติหรืออะไรก็เหมือนกันค่ะไม่ต้องผ่านกรรมวิธีการสกัดออกมาให้เป็นน้ำมันเนื่องจากว่าการสกัดน้ำมันเนี่ยต้องใช้ปริมาณใบพลูที่1ตันถึงจะได้1ตัน5
อ๋อ ค่ะ
1.5
1.5ตัน
ตันใช่ค่ะ
ค่ะ
ถึงจะได้น้ำมัน1ลิตรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
ลิตรหนึ่งก็จะอยู่ที่ 50,000กว่าบาทที่เขาขายกันตามท้องตลาดนะตอนนี้
เยอะเหมือนกันเนาะ อืมคืออย่างเงี้ยค่ะหนึ่งลิตรอยู่ที่ 50,000
ใช่ ใช่ค่ะ ใช้ใบพลู 1.5 ตัน
โอ้โหเยอะมากแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ล่ะคะเอาไปปั่น
ค่ะ เนี่ยค่ะใช้ได้เลยทุกใบปั่นได้เลยเหมือนที่พ่อแม่เราเวลาไปเก็บมาจาก
อืม
หลังบ้านแล้วมาตำตำใส่เหล้าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแบบนี้ถ้าเกิดเราทำแบบปั่นกับแบบน้ำมันอะมันต่างกันยังไงอะพี่ตั๊ก
เรื่องกลิ่นแล้วก็
ค่ะ ขอแอบดม
อันนี้ไม่เป็นไงคะเขียวๆกลิ่นสดๆใช่ไหมคะแต่อันนี้ก็จะกลิ่นคงทนกว่าเขาเรียก
อืมอืมอืมใช่ค่ะ อ๋อเหมือนกับว่าอันนี้จะอยู่ได้นานกว่าแล้วก็สามารถนำเอาไปใช้ประโยชน์ได้อาจจะแบบหลากหลายกว่าอะไรอย่างนี้เนาะแต่ถ้าแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่อันนี้ก็รีบทำแล้วก็ต้องใช้เลยไม่เกินแบบ1เดือน2เดือน3เดือนก็ต้องรีบใช้ให้หมดในครัวเรือนอะไรแบบนี้ค่ะคือจะเก็บไว้นานแบบเป็นปีแบบ2ปีแบบนี้ไม่ได้
อ๋อ ค่ะซึ่งพอเราเอาใบพลูของเรามาปั่นเป็นหน้าตาแบบนี้เสร็จแล้วเราสามารถไปทำผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่พี่ตาพูดถึงได้เลยเหรอคะ
ใช่ได้เลยค่ะ
อย่างเซรั่มแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเหรอ
อ๋อเซรั่มต้องเป็นนิดนึงต้องใช้แต่เฉพาะใช่ค่ะค่ะ
ต้องเป็นแบบ เป็นน้ำมันอ๋อแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นแชมพูเป็นยาสระผมอะไรแบบนี้สามารถทำได้แล้วก็ไปทำเป็นสบู่ก้อน
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เหมือนกันด้วยใช่ไหมคะปัจจุบันค่ะพอเรามีผลิตภัณฑ์หลากหลายแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้างณตอนนี้ผลตอบรับของเราสำหรับผลิตภัณฑ์จากใบพลู
ใช่ ค่ะก็ขาย ตามบูธออกบูธตามห้างสรรพสินค้าหรือตามหน่วยงานที่เขาเชิญเราออกไปก็มีคนก็บอกอุ้ยมันทำได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็แปลกจังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเราก็เป็น
อือหือ อืม
เรื่องการตลาดนะตอนนี้ก็ยังไม่กว้างเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องค่อยๆเริ่มเพราะเราเพิ่งเริ่มทำผลิตภัณฑ์
อ๋อ ค่ะ คือเหมือนตอนนี้เน้นในเรื่องของการออกบูธ
ก็ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นหลักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะสำหรับคนที่มองเห็นว่าเอ้ยมันมีความแปลกใหม่เกิดขึ้นสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ทำจากใบพลูสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นก็คือว่าเขาใช้แล้วประโยชน์ที่เขาจะได้อะค่ะหรือว่าสรรพคุณหลักๆเลยเวลาเรานำเสนออย่างเงี้ยมันคืออะไรบ้างอะคะนอกจากเรื่องของแอนตี้แบคทีเรีย
ค่ะ อืมเหมือน ก็เหมือนพวกผิวช่วยให้ผิวแบบสมานแผลอย่างเงี้ยค่ะใครที่เป็น
อือฮึ
เป็นแผลอยู่เป็นผดเป็นผื่นแผลก็จะหายไวขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะใช่
อ๋อคือมันจะมีสรรพคุณอีกอย่างหนึ่งช่วยในเรื่องของแบบบำรุงผิวอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมอย่างแชมพูอย่างนี้ล่ะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ใครที่เป็นหนังศีรษะอย่างโรคสะเก็ดเงินอย่างเงี้ยค่ะ
อา
สะเก็ดเงินที่คนทั่วส่วนใหญ่เป็นเงี้ยก็ใช้มีส่วนผสมของในเนี้ยแล้วก็ขายให้กับโรงเขาเรียกอะไรนะจังหวัดจันทร์จะมี ศูนย์รักษาโรคสะเก็ดเงินโดยเฉพาะใช่ค่ะเขาก็เอาไปทำเป็นทั้งแชมพูทั้งสบู่ยาสระผมให้สำหรับ
อ๋อ
คนที่เป็นคนไข้อะค่ะ
อือหือ
ก็รักษาเนี่ยก็ที่จันทบุรีก็มีนะคะเราก็ส่งขายให้ท่านอยู่นะตอนนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ ต่อไปมีแนวคิดว่าอยากจะต่อยอดผลิตภัณฑ์ของเราออกมาให้เป็นอะไรอีกบ้างไหมคะพี่ตั๊ก
น่าจะเป็นการตลาดมากกว่านะตอนเนี้ยค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์เรามันก็โอเคมันถามว่ามันก็เยอะแล้วแค่นี้มันก็ครอบคลุมอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็อยากขยายตลาดให้กว้างขึ้นจำหน่ายไปได้แบบให้มันแบบได้ทั่ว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 ไป
อืม อือหือ อืมแล้วคิดว่าจะมีแนวทางในการต่อยอดยังไงได้บ้างอะ
ส่วนใหญ่ตอนนี้มองก็ยังน่าจะเป็นออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าตลาดออนไลน์ค่ะ
เนาะ ค่ะมีบ้างหรือยังคะ
มี Shopee มีแล้วค่ะแต่ว่ามีสองตัวที่เราค่ะตอน
อา ค่ะ ตัวไหนเอ่ยที่เราขายอยู่ใน Shopee
จะเป็นสบู่นะคะแล้วก็ครีมอาบน้ำ ที่อยู่ใน Shopee ตอนนี้
อ๋อ ทำไมตัวอื่นเราไม่ไปขายในนั้นด้วยอะ
เวลาค่ะเรื่องเวลา
ยังไม่มีเวลาขายดีจัดนะคะทั้งส่งใบสดทั้งแปรรูปผลิตภัณฑ์
<laughs> เรื่องเวลาเออใช่ค่ะ เราใช่ค่ะเราก็นำเอาเวลามาทุ่มให้กับการขายใบสดณตอนนี้ค่ะเพราะว่าออเดอร์ก็
อืม อ๋อเท่ากับว่าคือณตอนนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาแปรรูปอะเหมือนอาจจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นแบบอาชีพเสริมต่อจากการที่เราส่งใบพลูเป็นหลักอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะใช่
คือณตอนนี้มีความรู้สึกว่าฟังจากที่พี่ตั๊กเล่าให้ฟังอะเรื่องของใบพลูเองก็ส่งออกในปริมาณค่อนข้างเยอะไหนจะต้องดูแลในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เราแปรรูปอีกเพราะฉะนั้นเครือข่ายที่เราสนับสนุนหรือว่ากลุ่มที่เอาใบพลูมาให้เราเพื่อใช้ในการส่งออกแบบนี้ก็มีพอสมควรแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มีค่ะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยพอเพราะว่าเนื่องจากของเราก็กลุ่มของเราก็ได้รับการสนับสนุนจากทั่วทั้งในอำเภอจากหน่วยงานหลักต่างๆของในอำเภออะไรอย่างนี้ด้วยนะคะก็
อือหือ
กรมการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรก็มาสนับสนุนในด้านของการขยายการดูแลลูกกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยส่วนกศนก็มาช่วยแบบเขาเรียกอะไรนะให้เรียนรู้ในชุมชนให้ชุมชนแบบไปช่วยปลูกช่วยขยายอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างแต่เราก็ต้องปรับปรุงเรื่อง
อ่า อืม
คุณภาพอะไรเงี้ยกันอยู่
ค่ะก็เหมือนให้พี่ตั๊กไปให้องค์ความรู้ต่างๆไปเป็นวิทยากรให้กับทางกศนของเราใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
แอบถามนิดนึงค่ะคือตอนนี้พอมองดูว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอย่างหนึ่งเหมือนกันนะที่น่าสนใจและคิดว่าในอนาคตน่าจะสร้างรายได้ที่ดีให้กับเกษตรกรด้วยและการปลูกมันยากไหมอะคะพี่ตั๊ก
ถามว่ายากไหมเขาปลูกง่ายค่ะแต่ว่าการดูแลให้ได้คุณภาพใบที่ดีอ่ะค่อนข้างที่จะแบบว่ายากนิดนึงแต่ก็ไม่เกินความสามารถของเนาะเกษตรกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้
อือฮึ อืม ค่ะ นานแค่ไหนเราถึงจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้
6-8 เดือนก็สามารถ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ค่ะบางคนปลูก3
อ๋อ ค่ะ
เดือนสามารถเก็บมาขายได้
เหรอ แล้วมันมีสายพันธุ์อะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะต้องเลือกยังไงเอ่ย
พลูบ้านเราน่าจะมีอยู่สัก3สายพันธุ์นะคะตอนนี้เท่าที่อยู่ในตลาดอะนะคะก็จะมีพลูเขียวเขียวไทยก็คือเหมือนปู่ย่าตายายที่เคี้ยวกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนั่นน่ะพลูเขียวไทยแล้วก็จะมีพลูสีเหลืองใบจะออกสีเหลืองเหลืองเหลือง
อือฮึ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม จะไม่ใช่เขียวๆแบบนี้
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีพลูสายพันธุ์ใต้
ค่ะ
ซึ่งจะเผ็ดน้อยกว่า
แล้วแบบต้องสายพันธุ์ไหนถึงจะได้รับความนิยมคะ
ตอนนี้ทุกสายพันธุ์ก็ได้รับความนิยมหมดเลยใช่ค่ะใช่แล้วแต่ว่าตลาดเอาไปใช้ในส่วนด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เหรอ โอ้โฮ อือฮึค่ะอย่างสมมุติว่าใบที่เราจะเก็บใช่ไหมคะเพื่อที่จะขายเป็นใบสดต้องเก็บช่วงอายุเป็นแบบไหน
เราจะเก็บทุกอาทิตย์เลยค่ะพลูที่เราปลูกอยู่เนาะ
อือฮึ
ใบก็จะเขียวเข้มนิดนึงแล้วก็ไม่กรอบอะค่ะ
อือฮึก็คือเป็นลักษณะแบบนี้เขียวเข้มหน่อย
ใช่ค่ะ
เหมือนจะแก่นิดหนึ่งแต่ยังไม่ถึงขั้นแก่มากถ้าแก่มากมันจะเป็นสีน้ำตาลกรอบเป็นสีน้ำตาลเนาะส่วนการที่เอาไปทำแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ก็ใช้ได้ทั้งสองแบบอย่างที่
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นกรอบใช่ค่ะ ใช่ถ้าให้น้ำมันเยอะก็จะเป็นใบกรอบเราต้องเก็บไว้ให้ใบกรอบแล้วน้ำมันเขาจะเยอะกว่าอันหมายถึงใบนิ่มๆแบบนี้ก็จะไม่ค่อยมีน้ำมันเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะน้ำมันในตัวของใบเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม อือฮึ
ใช่ก็ต้องใช้ใบกรอบนิดนึง
ค่ะ อย่างที่พี่ตั๊กได้มีโอกาสไปเป็นวิทยากรนะคะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากใบพลูแบบเนี้ยค่ะคนที่มาเรียนกับเราอย่างเงี้ยเขาสามารถนำไปใช้ได้จริงๆไหมคะ
นำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลยค่ะสมมติคนที่เป็นผดเป็นผื่นเอาไปตำกับเหล้ายังไม่ผ่านกรรมวิธีอะไรเลยก็ยังสามารถ
อา
เขาเรียกอะไรหายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็ใช้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เราก็นำมา
อืม โอ้โฮเรียกว่า ค่ะ
ต่อยอดให้ทันสมัยขึ้นวัยรุ่นส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยรู้แล้วใช่ไหมคะก็จะหลงลืม่เพราะมันหายไปจาก
อืม อืม ใช ค่ะ
วิถีชีวิต
สังคมไทยของเรา
นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ เรียกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะตอนแรกที่พอมาเจอพอยังรู้สึกแบบแปลกใจเลยอะว่าทำไมเราถึงได้นำเอาใบพลูที่สมัยก่อนน่ะรุ่นปู่รุ่นย่าเราเนาะที่เขาแบบว่าเฮ้ยเคี้ยวหมากเคี้ยวพลูแล้วมันก็หายไปจากสังคมไทยเป็นระยะเวลานาน
ค่ะ ใช่ ใช่เพราะคนแก่ก็เริ่มหายไปเป็นช่วงอายุค่ะ
อืม ใช่ค่ะแต่กลายเป็นว่าเป็นที่นิยมสำหรับคนต่างชาติแต่สำหรับในประเทศไทยของเราเองอาจจะไม่ได้รับความนิยมเหมือนแบบนั้นแต่ก็ไม่แน่เนาะ
ค่ะ
ในอนาคตอาจจะกลับมาอีกก็ได้แต่ที่แน่ๆเลยก็คือผลิตภัณฑ์นะคะที่แปรรูปจากใบพลูที่ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเริ่มสร้างตลาดแล้วก็มีคนให้ความสนใจกันพอสมควรแล้วและอย่างที่พี่ตั๊กบอกนะคะว่าอยากจะขยายตลาดให้มีวงกว้างมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของออนไลน์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นค่ะเดี๋ยวในช่วงต่อไปนะคะเดี๋ยวจะมาแนะนำเทคนิคค่ะว่าเราจะถ่ายรูปในการขายของออนไลน์ยังไงให้มีความน่าสนใจกันด้วย
ว้าวดีมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จุดเด่นของน้องเขาก็คือ ผลิตภัณฑ์จากใบพลูเนี่ยยังไม่มีที่ไหนที่ริเริ่มทำนะคะในอำเภอแก่งก็ยังไม่มี แล้วก็อำเภอข้างเคียงก็ยังไม่มีนะคะเขาก็ช่วยส่งเสริมของกศน.ก็คือเราก็จะเชิญน้องเขาเป็นวิทยากรให้ความรู้การผลิตสินค้านะจากใบพลูนะคะแล้วก็เราก็นำประชาชนที่สนใจที่จะ ต่อยอดของใบพลูที่เขาปลูกไว้เพื่อจำหน่ายใบอย่างเดียวนะคะก็เอามาเรียนรู้กับน้องตั๊กเขานะคะที่ศูนย์เรียนรู้ที่บ้านเขาก็คือที่บ้านเขาเนี่ยค่ะปกติก็มาเรียนรู้เป็นกลุ่มๆก็คือกศน.เราจะมีอาชีพที่ส่งเสริมอาชีพประชาชนอยู่แล้วนะคะน้องเขาก็เป็นเครือข่ายที่ดีของกศน.นะคะ
สำหรับช่วงนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เทคนิคการถ่ายภาพด้วยสมาร์ทโฟนแบบง่ายๆ เอาไว้อัพลงโซเชียลสำหรับขายสินค้าออนไลน์กันค่ะสำหรับช่วงนี้ค่ะต้องขอต้อนรับพี่ภาคด้วยค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
นี่พี่ตั๊กนะคะพี่ภาคขา
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากใบพลูค่ะ ซึ่งมีหลากหลายเลย
โอเค
แต่งงว่าทำไมพี่ภาคถึงชวนเรามายืนกันบริเวณลานก
ครับ
<laughs>
ว้างแบบนี้คะเราจะถ่ายตรงไหนเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วไม่มี location แบบว่า <chuckles>
เมื่อกี้แอบเดินเดินละ ก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นมุมที่น่าจะสวยเหมือนกัน
อ่า จริงเหรอคะยังไงคะ
จริงครับ เดี๋ยวจะลองสาธิตให้ดู
คือเราจะถ่ายตรงไหนอะเราไม่ได้มี background อะไรเลย
<laughs>
background เป็นสวนยาง
เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวลอง test ให้ดูก่อนนะ
ค่ะ
คืออันนี้คืออะไรเอ่ยแชมพูเนาะ
ผลิตภัณฑ์ค่ะแชมพูจากใบพลู
อ่
โอ
นะ
า
เคสมมุติว่าเราอยู่คนเดียวเลย
คะ
แล้วเราอยากถ่ายรูป
ค่ะ
ง่ายๆเลยครับ เวลาเราอย่างนี้ สมมติว่าเราก็จับสวยๆ
อื
อ่าฮะ
สวยๆใช่ไหม
ม
อ่าต้องจับแบบว่าจับขวดแบบ
อันนี้อาจจะ บิดนิดนึง
อา
กรีดมือนิดนึงเบา
แล้วเราก็เอามือถือเราสมาร์ทโฟนของเราขึ้นมาเลย
อา
ๆค่ะแล้วยังไงคะ
ปึ๊บ กดแค่นี้เองครับ
คือตอนนี้ background คือหิน
ค่ะ
หินครับ
หินที่อยู่หน้าบ้านนี่แหละ
นั่นแหละครับนี่ประมาณนี้นะพี่ตั๊ก
อ๋อ
เราจะต้องวาง compose ของภาพหรือว่า
อ
ค่ะ
องค์ประกอบของภาพเนี่ยให้มันเป็น
ืม
center
ค่ะอืม
ฉลากเนี่ย
ค่ะ
ซ้ายหรือขวามันต้อง balance
อ่
อ
วิธีกา
า
า
รนี่เลยครับปึ๊บเราก็กด
โอเค
ว้า
โฟกัสหนึ่ง
โหไม่
ว
ที
น่าเชื่อ
แค่หิน
ว่า
แค่นี้เลยครับ
อยู่หน้าบ้านรัด
<chuckles>
รูปที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ
ขอชมหน่อย
อ
ว้าวอุ้ย
ื ม
ส่วนทีนี้เราจะเอียงซ้ายเอียงขวาได้หมดเลย
อ๋อ
อ่า
ได้ครับ
ให้มันอาร์ตๆอะไรแบบนั้น
อ๋อ
เนี่ยประมาณนี้
เพราะว่ามันก็
ว้า
ผมก็จะลองเอียง
สื่อ
ว
อะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ทำให้ความรู้สึกว่ามันสื่อได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราก็แบบมาจากธรรมชาติ
อ
ใช่ครับพี่ตั๊กอ
อะไรอย่างนี้เนาะ
าค่ะ
ยากจะลองไหม
ให้พี่ตั๊กลองดีกว่า
ลองสมาร์ทโฟนพี่ตั๊ก
เห็นแล้วถ้าคนแขนสั้นต้องทำยังไงคะเนี่ย <laughs> อ
เดี๋ยวจะแนะนำเดี๋ยวจะแนะนำ
คนแขนสั้น
ามี
อันนี้
นั่นน่ะสินะ
<chuckles>
สมมุติว่าพี่ตั๊กอยู่บ้านคนเดียว
อ
อือหือ
อยากจะถ่ายรูปผลิตภัณฑ์ของตัว
า
ต่อไปลานหินห
เอง
<chuckles>
น้าบ้านมีประโยชน์นะคะเนี่ย
ว้าวเพิ่งเห็นประโยชน์ของลานหินหน้าบ้านก็วันนี้
ถ้าเรารู้สึกว่ามันข้างหลังมันยังเบลอไม่พอเราอาจจะใช้
อ
โหมดซูมเข้าไปช่วย
อ๋อคือถ้าซูม
า
มีไหมของ
เข้าไปแล้ว
ว้าว
พี่ตั๊กน่าจะมีไหม
มันจะ
ซูมใช่ไหมคะ
ซูมคือขออนุญาตแล้วกันเนาะ
อ๋อเราต้องขยายใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อ
ใช่ หรือจะให้น้องแพรถือให้
เออเดี๋ยวเขาช่วยถือ
เออใช
โอเคได้
ให้เดี๋ยวเขาช่วย่ถือให้
มือใหม่มือใหม่ <chuckles>
งั้นเขาต้องข้างไหนดี
หรือผมถือให้มือนู้นก็ได้
ต้องมีตัวช่วย
อ่าโอเคข้างนี้เนาะ
เราก็จะบิดอันนี้มาทางนี้
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อา
อ๋อคือถ้าเกิดมือนู้นถือเราก็จะต้องบิดอันนี้ไปอีกฝั่งนึงเหรอทำไมอ่ะ
ใช่ครับ ก็มันจะได้ไม่ชนกันอย่างนี้
อ๋
อ๋
เหมือน
มันจะดูเหมือนทิ้งน้ำหนักไปฝั่งนี้เยอะเกินไป
อ่า คือ meaning มันอาจจะแบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราหันฝั่งตรงข้ามกับตัว
อืม
ค่ะ
เรานั่นคือพร้อมใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋
อ๋อเหรอ
อ่า
อ
อันนี้เขาถือประมาณนี้ได้ไหมคะ
ลองดูทาง
ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ทีนี้พี่ตั๊กลองดูอาจ
อืม
จะสูงขึ้นอีกนิดนึงครับกล้องแล้วก็ลองซูมช่วยเข้าไป
อ
อ๋อเหรอ
หรือจะอย่างนี้ก็ได้
อ๋อคือถ้าเราซูมช่วยไปแล้วมันทำให้พื้นหลังมันเบลอขึ้นอย่างนี้
มันจะเบลอครับ
อ๋
ใช่ไหมคะ
ใช่
อ
อืมประมาณนี้
อันนี้ก็ต้องออกมาทางแดด
อ่า
หันฉลากนิดนึงใช่ไหมนะคะ
เหมือนอ่า
ทีนี้พี่ตั๊กอาจจะบอกน้องแพรวก็ได้ว่าเอ้ยบิดซ้ายนิดนึงบิดขวานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เดี๋ยวนะค่ะถือสวยๆ
หรือน้องแพรวถือต่ำลงอีก
ต้องบิดผลิตภัณฑ์
เราต้อง
นิดนึง
หรือผลิต
ทำมือสวยๆก่อน
อ่า
อันดับแรกต้องให้ฉลากตรงก่อน
อ
อืมเ
ืม
balance ซ้ายขวา
พราะเราจะให้คนดูเขาเห็นว่า
ค่ะ
แล้วทีนี้
ฉลากของเรา
มุมกล้องของเราก็อาจจะต้องสูงเหมือนให้
สินค้าของเราเราขายอะไร
อ่า 45 องศาแบบนี้ใช่ไหมคะ
มันขนานกับตัวสินค้าก่อน ใช่ครับ แล้วก็ซูมช่วยนิดนึง
ว้าว
ต้องอย่างนั้นนะคะอ๋อซูมช่วย
โอ้ยแดดมาสวยเชียว
ว้
นี
ประมาณนี้ลองเช็ครูป
าว
นี่ขอชมด้วยค่ะ
ดู
สวยมากเลยแ
โอ้โห
ดีไหมดีไหม
จ๋วมาก
นี่เป็นแค่ลานหินหน้าบ้านเท่านั้นนะคะ
<laughs>
ยากไหมยากไหมพี่ตั๊กอันนี้
ช็อตแรกผ่านไป
ง่ายมากเลยค่ะแล้ว
เคยคิดไหมว่ามัน
เราก็สามารถถืออย่างนี้ได้
ไม่เคยเลยค่ะเพิ่งโหเพิ่งเห็นประโยชน์ของลานหินหน้าบ้าน
<laughs> เนาะ
อืม
ก็วันนี้
นั่นแหละครับ
ถ้าปกตินะถ้าเราจะถือผลิตภัณฑ์แล้วถ่ายรูปเรามักจะถือขึ้นมาตรงๆแล้วเราก็ถ่าย
เลย อ่
ใช่
อย่างนี้
า
ซึ่งมันจะเป็นท่าบังคับ
แต่เราไม่เคยถ่ายมุมอย่างนี้เลย
ถูกไหมมันจะบังคับตัวเราเองว่าให้เราทำงานยาก
เออ อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเราเอียงมันลงนิดนึง
อือฮะ
แล้วถ่ายน่าจะง่ายกว่า
อืม
กลายเป็นวันนี้ค่ะมีความรู้สึกว่าพื้นหินอันนี้ก็มีความสวยงามเหมือนกัน
อ๋อ ได้ความรู้ <laughs>
เนาะแต่ว่าผลิตภัณฑ์ยังมีอีกหลายตัวเลยค่ะพี่ภาค
ครับ ได้
เราจะใช้ตัวต่อไปถ่ายมุมไหนยังไงหรือว่าก็หินแบบนี้เหมือนเดิม
เดี๋ยวจะลองเป็นมุมอื่นบ้าง
อ่า
เผื่อจะได้พี่ตั๊กจะได้แบบว่าเอาไปลองใช้
เอาค่ะ โอเคเมื่อกี้นะคะเราใช้ location เป็นหินที่อยู่หน้าบ้านตอนนี้พี่ภาคพาเรามาอีกหนึ่ง location แล้วคือในดงพลูแบบนี้เลย
อืม
ตรงนี้เราจะถ่ายยังไงอะคะพี่ภาค
ก็จริงๆ สินค้าเราได้มาจาก
ค่ะ ใบพลู
ใบพลูใช่เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะนำเสนอว่า
อืม
บรรยากาศจริงๆแล้วหรือว่าวัตถุดิบหลักๆของเราอ่ะมันได้มาจากอะไร ก็เลยพยายามอยากจะเอาใบพลูเนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วย
อ๋อ
อ
นี่เพราะฉะนั้นเรามา
อ่า
ื
ที่ต้นใบพลูนี่เลย
ม สุดยอดมากค่ะ
นั่นแหละ
ซึ่ง Product เราก็จะเปลี่ยนเป็น2แบบแล้ว
อ่า
อันนี้จะเป็นตัวเซ
ได้
เซรั่ม
รั่มและอันนี้จะเป็นแชมพูแต่ว่าจะเป็นสูตรเก่า
ครับ
ค่ะ
ค่ะอือหือมาถ่ายยังไงดีคะ
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากชิ้นเล็กๆก่อนเนาะ
โอเคอันนี้
ง่ายๆ
เซรั่ม
อันนี้ ถ้าง่ายๆเลยครับ พี่ตั๊ก
ค่ะ
ค่ะ
สมมติว่าผมถืออย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อือฮึ
เสร็จปุ๊บผมก็ตั้งกล้องเหมือนเดิมเมื่อกี้ที่ผมบอกคือวางสินค้าไว้ center ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ผมก็จะทำวิธีการเดียวกันก็นี่เลย
อืม
แค่นี้เลยครับ
ว้า
อ๋อ
center เสร็จปุ๊บเหมือนเดิมครับโลโก้เราให้มันอยู่ตรงกลางไว้
ว ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
วิธีการถือก็ถือยังไงก็ได้ให้มันสวยแล้วก็
ไม่บัง
นิ้วไม่บังโลโก้
อ่าค่ะ
โอเค
ชูนี่ แล้วก็ข้างหลังเราก็จะเป็นใบพลู
ว้า
อ๋
ที่มันเกี่ยวข้องกับ
ว
อ
ตัวสินค้าเรา
นี่นี่
ค่ะ
แค่นี้เลยครับ
นี่เลิศมาก
ประมาณนี้ครับ
ว้าวสวยมากเลยค่ะ
น
ขอดูบ้างสิคะ <laughs> อ่า
ี่ประมาณนี้นะ
โอเคโอเค
สุดยอด
พี่ตั๊กลองไหม
มาค่ะ
ฝากน้อง
ผมเดี๋ยวผมถือ
ได้
แพรว
ให้ก็ได้ครับ
เลยค่ะนี่เราแอบเอาใบพลูมาด้วย
ลองดูครับลองดู
<laughs> ถือ
ถือเอง
ถือเอง
เหมือนทำงานเองคนเดียวสมมุติว่าเราอยู่คนเดียวเลย
คนเดียวก็ทำงานได้ใช่ไหมคะแบบนี้
ใช่ค่ะ
ว้าว
ประมาณนี้ได้ไหมคะ
อันดับแรกก็คือ center ของตัวฉลากเราถูกไหมโลโก้
ต้องอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ
ตรงกลางเสร็จแล้ว นั่นแหละครับ
ต้องแบบถือ Product ให้อยู่ตรงกลาง
ก่อนเราจะถ่ายเราอาจจะแตะโฟกัสที่หน้าจอนิดนึง
อา
จะได้แบบชัด
ถ้าเรารู้สึกว่าข้างหลังเนี่ยมันทึบไปนิดนึงเราอาจจะให้มันไกลๆนิด
ๆย้ายมุมเหรอคะ
อ๋
นึงก็ได้เห็นไหม
อ๋อให้แบบมันมีความ
อ
มันก็จะเปลี่ยนบรรยากาศอีกนิด
ลึกเข้าไปอีก
ว้าว
นึงอะไรอย่างนี้
สวยมากเลยค่ะ
ยากไหมยากไหม
สวยมากเลยค่ะ
เป็นไงคะ
นี่ไง
นี่
ว้าว
อีกอันหนึ่งค่ะเรามีผลิตภัณฑ์เป็นอันนี้ด้วย
โอเค
อันนี้จะเป็นสูตรที่เราใช้เป็นใบ
ใบพลู
เขาเรียกว่าเป็นใบอะไรนะคะ
ใบแก่ค่ะใช่
ใบแก่สีก็เลยจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ซึ่งอันนี้สามารถใช้ในครัวเรือนได้
ใบแก่ โอเคครับ
ใช่
โอเค
เพราะว่าทำง่าย
ได้
ค่ะ
อย่างอันนี้ทำไงคะ
อันนี้วิธีการคือขวดมันใหญ่ตอนนี้ที่เราเห็นแล้วก็ตรงนี้มันจะค่อนข้างเลอะ
ค่ะ อาค่ะ
เดี๋ยวก็เราจะพยายามถ่ายแล้วก็หลบมุม
อา
อ๋อเหรอ ถ่ายแบบหลบมุม
โอเค เมื่อกี้เราอย่างนี้ไปแล้วใช่ไหมแต่อันนี้มันใหญ่บางทีคนแขนสั้นอาจจะทำไม่ได้
ค่ะ อ่าฮะ
อืม
เราก็
ทำไงคะทีนี้
วางไว้เลย
มันเลือกเกิดไม่ได้ <chuckles>
สมมติว่า อย่างนี้ใช่ไหมเราก็วางไว้บน
อ๋อ
ตัวใบพลูของเราเลย แล้วก็เหมือนเดิมครับ
คือถ่ายไม่ต้องเห็นเต็มขวดก็ได
เราไม่จำเป็นต้องเห็นเต็มขวดก็
อ๋
้
ได้
อ
แค่นี้เลย
แต่ว่าให้เหมือนกับว่าองค์ประกอบสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสิ่งที่เราต้องการจะขายให้มันชัดเจนก็คือเห็นแค่ตัว
ใช่
อาชื่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ฉลาก ใช่ค่ะ
หรือผมอาจจะจับให้มันต่ำลงเพื่อไม่ให้เห็นรู้ไปเลยก็ได้
อ๋อ ค่ะ
นี่แค่นี้เลย คือเราจะเอียงซ้ายเอียงขวากล้องเราได้หมดเลย
อืม
พี่ตั๊กลองดู
ว้าว
นะคะพี่ตั๊กมาค่ะเดี๋ยว
อาขออนุญาตฝากน้องแพรว <chuckles>
ฝากเราไว้ได้เลย
คือไม่จำเป็นต้องเป็นใบนี้นะครับใบ
อา
ใบอื่นๆ
ไหนก็ได้ที่
ได้ทุกใบ
ก็ได้อันนี้
เราดู
เลย
ตัวอย่าง
อ
ผ่านจอมือถือแล้วเรารู้สึกว่า
เฉยๆ เผื่อพี่ตาอาจจะ
า
มันสวย
มองว่าเอ้ยมีมุมนี้ก็สวยอีกเหมือนกัน
ค่ะอ๋อได้เลยค่ะ
นะ
อ้อลง
มันก็จะไม่กลืนกัน
ด้วยใช่ไหมคะอืม
อือหือโอเค
เนี่ยประมาณนี้เห็นไหมพี่ตั๊ก
สวยมากเลยค่ะน้องแพรว
ชมบ้างค่ะ เฮ้ยพี่ภาคคะอย่างขวดแชมพูเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นสีเขียวเราสามารถมาถ่ายกับใบพลูแบบนี้ได้ไหมอะคะ
ครับ ได้ครับ
สีมันจะกลืนกันไปไหม
คือถ้าเกิดเรากลัวมันกลืนเนี่ยเราก็แค่ขยับมันออกมาจาก
อ๋อ
ตัวใบพลู ให้มันรู้สึกว่ามีระยะที่เยอะขึ้น
อ
ค่ะ
แค่นั้นเอง
ืม
อ๋อแต่ถ้าเกิดว่าเป็นขวดสีนี้สีมันค่อนข้างตัดกันเอาไปอยู่ใกล้ๆแบบเมื่อกี้เลยก็ได้เหมือนกัน
วิธีการ ครับ ใช่จะใกล้จะไกลได้หมด
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
เลยอันนี้
ก็ต้องควบคุมโทนสีด้วยแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
พี่ตาปกติเคยแบบมีการถ่ายรูปเป็นแนวนี้ไหมคะ
ก็เคยแต่ว่ามันไม่ได้แบบไม่มีใครมาแนะนำว่าอ๋อต้องขนาดนี้นะต้องมุมแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถ่ายเองแบบว่ามันก็ไม่ได้มุมอะไรแบบ
อ๋อ
ครับ
เนี้ยค่ะ
ค่ะแล้วเป็นไงบ้างคะวันนี้ได้เรียนรู้เทคนิค
โอ้โฮสุดยอดมากเลยค่ะได้ความรู้มากก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
<chuckles> ขอบคุณ
ขอบคุณเหมือนกันค่ะอย่าลืมไปลองใช้ด้วยนะคะแล้วก็ถ่ายรูปมาอวดเราด้วยนะคะ
อืม ได้ค่ะ ได้ค่ะได้
สำหรับวันนี้นะคะถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับแพรวพอสมควรเลยเพราะว่าได้มาเห็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากใบพลูแบบนี้นะคะแล้วที่สำคัญค่ะผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะเขาได้รับแบรนด์สัญลักษณ์โอนี่จากสำนักงานกศน.จังหวัดจันทบุรีอีกด้วยล่ะค่ะต้องบอกเลยว่า น่าชื่นชมนะ แล้วก็เป็นเรื่องที่เหมือนแบบเป็นสินค้าของคนไทยและที่สำคัญคือใบพลูอย่างที่เราเห็นนะส่งออกไปยังต่างประเทศอีกด้วยนะคะ และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์แปรรูปจากใบพลูนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานกศนจังหวัดจันทบุรีให้ได้รับตราสัญลักษณ์โอนี่ด้วยค่ะ ส่วนครั้งต่อไป ONIE ME DEE ของเราจะมีดีที่ไหนต้องคอยติดตามนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ